สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์จากการที่เราไป visit โรงเรียนรวมถึง University หลาย ๆ แห่งที่ประเทศอังกฤษเมื่อช่วงมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยทางเราได้มีโอกาสได้เยี่ยมชมตัวโรงเรียนพูดคุยกับทีมอาจารย์ และทีม Admission รวมถึงได้คุยกับเด็ก ๆ ของเราที่เรียนอยู่ที่นั่นด้วยค่ะ ซึ่งคลิปแรกนี้นะคะ จะขอพาทุกท่านไปพบกับหนึ่งในโรงเรียนอาร์ตที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลกที่ชื่อว่า International School of Creative Art หรือจะเรียกสั้นๆว่า ISCA ค่ะ ISCA ตั้งอยู่ที่เมืองสราวบริเวณชานเมืองของลอนดอน ใช้เวลาเดินทางจากตัวเมืองแค่ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ บริเวณโรงเรียนล้อมรอบไปด้วยป่าสีเขียวทำให้มีความรู้สึกร่มรื่นตลอดปีเลยค่ะ และยังเป็นโรงเรียนที่มี Facility ในด้านต่างๆ ครบครันให้กับสำหรับนักเรียนค่ะ ในวันที่เราไป visit มีคุณโทมัส เคอริแกนซึ่งเป็น Manager of Recruitment and Marketing Team มาต้อนรับและพาเราเยี่ยมชมทั่วโรงเรียนเลยค่ะ รวมทั้งเปิดโอกาสให้สอบถามข้อมูลต่างๆ มากมายของโรงเรียน ISCA ค่ะ ISCA เป็นโรงเรียน A-Level ที่ก่อตั้งโดยอาจารย์จาก Central Saint Martin ซึ่งเป็นหนึ่งใน college ที่มีชื่อเสียงที่สุดของ University of the Arts London U A L ซึ่งความพิเศษของ ISCA คือเป็นโรงเรียน A-Level ที่ให้นักเรียนเลือกเรียนวิชา Art ได้มากถึง สอง วิชาค่ะ ในขณะที่โรงเรียนอื่นๆ สามารถเลือกได้แค่ หนึ่ง วิชาเท่านั้นเอง ซึ่งปัจจุบันตัวเลือกที่มีให้เลือกได้แก่ Fine Art Graphic Communication Fashion and Textiles และ ทรี ดี Design ค่ะ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของ ISCA คือการเรียน A-Level ปีที่ สอง นักเรียนจะมีโอกาสได้เข้าไปเรียนที่ Central Saint Martins สัปดาห์ละ หนึ่ง วัน เรียกว่า U A L Creative Practice Program ทำให้ได้เรียนทักษะระดับ Foundation in Art and Design ตั้งแต่ยังเรียนไม่จบ A-Level เลยค่ะ ซึ่งเด็กที่จบโปรแกรมนี้จะมีโอกาสได้รับการพิจารณาในการสัมภาษณ์ และได้รับ offer เข้าเรียนต่อในหลักสูตรที่ชื่อว่า Foundation Plus ของ Central Saint Martin ซึ่งจะใช้เวลาเพียง สิบสาม สัปดาห์ ซึ่งจะแตกต่างจาก Foundation อื่น ๆ ที่ต้องใช้เวลาเรียนทั้งปี นักเรียนที่จบ Foundation Plus ที่ Central Saint Martin จะได้รับประกาศนียบัตร ซี เอส เอ็ม Foundation สาขา Art and Design ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหลักสูตร Foundation ที่มีชื่อเสียงระดับโลก และเปิดโอกาสให้นักเรียนได้เข้าศึกษาต่อในระดับสูงขึ้นของ U A L ค่ะ นอกจากโปรแกรม Two Years A-Level ทาง ISCA ยังเปิดหลักสูตร Portfolio Program สำหรับนักเรียนที่จบ High School Diploma และต้องการเพิ่มทักษะและเตรียมผลงานสำหรับใช้ในการสมัครเรียนต่อทางด้าน Art ในระดับมหาวิทยาลัยเป็นโปรแกรม หนึ่ง ปีค่ะ และยังมีคอร์สออนไลน์ Pre-Degree Program ที่ชื่อว่า Foundation Diploma in Art Design and Media สำหรับน้องๆที่อยู่ต่างประเทศและไม่สะดวกเดินทางมาเรียนที่ประเทศอังกฤษ โดยหลักสูตรนี้จะมีทั้งแบบ Full Time เรียน หนึ่ง ปี และแบบ Part Time เรียน สอง ปี สำหรับน้องๆ คนไหนที่มีความสนใจทางด้านอาร์ตแต่ยังไม่มั่นใจว่าตัวเองจะเรียนต่อทางด้านนี้จริงจังไหม หรือต้องการเรียนปรับพื้นฐานก่อนลง A-Level ก็มีโปรแกรม support นะคะ เห็นได้ชัดว่า ISCA เป็นโรงเรียนที่สามารถ provide หลักสูตรการเรียนการสอนด้าน art ได้อย่างหลากหลายมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียน onsite ที่โรงเรียนหรือการเรียนออนไลน์ อันเนื่องมาจากการที่โรงเรียนมีคุณครูที่มีประสบการณ์ และเชี่ยวชาญในด้าน Art and Design อย่างแท้จริง สามารถปั้นเด็กให้เข้าศึกษาต่อทางสาย art ได้ใน Top University ระดับโลก และยังมีconnection กับบรรดาศิลปินและดีไซเนอร์ที่มีชื่อเสียง ที่จะคอยให้คำแนะนำมากมายกับน้องๆที่ยังเรียนอยู่ค่ะ ก่อนกลับเราได้มีโอกาสพูดคุยและอัปเดตชีวิตเรื่องเรียนและการใช้ชีวิตของน้องๆที่อยู่ที่ ISCA ค่ะ น้องๆที่เรียนอยู่ชั้น Year สิบสาม ได้รับ offer จากมหาวิทยาลัยที่ตัวเองต้องการ ส่วนเด็ก Year สิบสอง กำลังมุ่งมั่นกับการเรียนการทำงาน art ตามที่ตัวเองเรียน ทุกคนได้รับประสบการณ์มากมายจากการเรียนที่นี่ และเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่พร้อมจะเดินทางต่อไปในเส้นทางนี้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกท่านได้รู้จักโรงเรียนที่ชื่อว่า ISCA มากขึ้นนะคะ และสำหรับน้องๆที่มีความสนใจด้าน Art and Design ISCA ถือเป็นอีกหนึ่งโรงเรียนเลยที่จะสามารถ support น้องๆได้ค่ะ ถ้าหากน้องๆคนไหนหรือท่านไหนมีความสนใจ อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือสมัครโรงเรียนสามารถติดต่อมาที่เราหรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ และสำหรับคลิปต่อไปเราจะไป visit หรือแนะนำให้รู้จักโรงเรียนไหน เราติดตามชมกันนะคะ